มีเหตุการณ์ปะทะเดือด แล้วก็เป็นไอ้เรื่องหวยเนี่ยแหละทะเลาะกัน มีสองผัวเมียค่ะ บุกไปด่าคู่กรณีถึงบ้านเลย แล้วลักษณะการด่าคือด่ากันแรงมากปะทะคารม หาว่าเบี้ยวค่าหวย ห้าหมื่น บาท ดูวินาทีนี้กันค่ะ
พูดเรื่องจริงโมโห
นี่มันมันที่โกงสองปีแล้วโกงค่าหวยไปห้าหมื่นกว่า
เนี่ย แล้วมึงอ่ะ
จะไปตีกันทำไมเราเจ๊ ทางมือก่อน ไปทางมือก่อน ไปทางมือก่อน
โอ้โห
โอ้โฮ นัวเลย
นัวไหม
เออ
อุ้ยแล้วคำด่าเนี่ยนะเราต้องตูดตูดตูดอย่างนี้นะคะ
ครับ
เส้นเสียงที่ทั้งสองฝ่ายสาดคำด่าใส่กัน เราต้องเซ็นเซอร์ค่ะเพราะมันหยาบจริงๆ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณสุภาพาผัวบุกมายืนด่าทอใส่คุณวลีอายุ หกสิบห้า ปีที่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็มาทวงเงิน ห้าหมื่น บาท บอกให้ค่าหวยค่าหวยพูดแบบนี้
อืม
ไม่นานลูกชายของคุณวลีค่ะตามมาตามมาช่วยจนเกิดเหตุการณ์บานปลายแล้วสองผัวเมียก็รุมทำร้ายลูกของคุณวลี
โอ้โฮ เออ
จิกหัวเตะแล้วมันก็ชุลมุนตามในคลิปเลยจนคุณวลีเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยถือไม้กวาดมาไล่ไปพ้นพ้นบ้านฉันแบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยหมู่บ้านย่านบางใหญ่ตำบลเสาธงหินนะคะที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้โดยลูกชายของผู้เสียหายคือคุณบีม
ก็คือคนที่ทะเลาะมีปัญหากับแม่เนี่ยครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นเขากับแฟนขายของอยู่ที่ร้านแล้วแม่ก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยมีคนมาหาเรื่องแม่รีบกลับมาหน่อย
ใช่ครับ แต่ไว้ที่แบบว่าแช่ของพี่
อืม
ตอนนั้นแม่ตอนร้านตอนแรกเนี่ยคุณบีมลูกชายไม่รู้ว่าว่าแม่ไปทะเลาะอะไรกันไปมีเรื่องอะไรกันนะนะคะแต่จะได้ยินว่าอะไรห้าหมื่นห้าหมื่นได้ยินแค่นั้นลูกก็เลยเข้าไป
ผมยังไม่เคยเห็นว่าคือเห็นคือวันที่ ไม่ได้ละไม่ไม่
ปรากฏว่าคนก่อเหตุคือสุภาเคยเป็นเพื่อนทำงานเดียวกันกับแม่ค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพอผมไปถึงก็ มันก็ชุลมุนแล้วพี่เขาผู้ชายคนนั้นก็คือแบบ
พาผัวมายืนด่า
ก็คือคนที่ทะเลาะมีปัญหากับแม่เนี่ยครับ
แม่ของเขา จากนั้นก็รุมทำร้ายเขาและที่หนักไปกว่านั้นคือพอเช้าวันรุ่งขึ้นหกมีนาคมสิบเอ็ดโมง
ใช่ครับ แต่ไว้ที่แบบว่าแช่ของพี่
ร้านของคุณบีมถูกรื้อค้นค่ะข้าวของกระจัดกระจาย
ยังไม่มี ผมยังไม่เคยเห็นว่าคือเห็นคือวันที่
แถมยังมีการใช้เลือดหมูสดมาเทราดใส่ถังน้ำแข็ง
อืม
เฮ้ยมันเสียหายนะคะทั้งๆที่ไอ้ถังแช่ของเขาเนี่ยเอาไว้แช่ของสด
ไม่ได้ละไม่ไม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพอผมไปถึงก็ มันก็ชุลมุนแล้วพี่เขาผู้ชายคนนั้นก็คือแบบ
รวมไปถึงโต๊ะเก้าอี้ กำแพง เลอะเลือดหมูไปหมดเลยค่ะ
ก็คือคนที่ทะเลาะมีปัญหากับแม่เนี่ยครับ
แล้วก็ยังขโมยผ้าใบที่ใช้คลุมของไปด้วยจนต้องหยุดขายของไปเลยเขาเลยเชื่อว่าเป็นฝีมือของสองผัวเมียคู่นี้ตามมารังควานหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่ไว้ที่แบบว่าแช่ของพี่
ครับ
ตอนนี้กังวลเรื่องของความปลอดภัยเพราะไม่รู้ว่า
ยังไม่มีครับ
ทั้งคู่สองผัวเมียจะตามมาราวีตัวเขากับ
ผมยังไม่เคยเห็นว่าคือเห็นคือวันที่
แม่เขาอีกหรือไม่ค่ะ
ด่าอยู่งั้นนะพี่
ก็คือไม่สนเหตุผลอะไรแล้วตอนนั้น
ใช่ด่าผู้ชายด่าคือแบบจะทำให้เราอับอายอะพี่กังวลว่ากลัวเขาอาจจะมีพรรคพวกอะพี่ มาตอนเวลาเราขายของลูกค้ากินอยู่เงี้ย เขาก็ไม่มั่นใจแล้วเพราะว่านี่โซนรื้อไปเขาใครจะมาน่ากล้ามานั่งกินแล้วอย่างนี้
มีแค่เสียงตอนต้นน่ะ
นั่นน่ะสิ
ที่บอกว่า ห้าหมื่น บาทน่ะโกงไปสองปีแล้วอ่ะ
เออเออ
เนี่ยแหละฮะ ไม่มีใครยอมรับหรอกเรื่องเรื่องหวย
มัน ใช่ไหม
เพราะอะไรฮะมันผิดกฎหมายอ่ะ
ใช่แล้วมันก็ไม่มีอะไรมายืนยันนะ
เออ
ถูกไหม
นะฮะแต่ไอเสียงตอนต้นเนี่ยไอเรื่องเงิน ห้าหมื่น บาทเนี่ยจริง
อืม
ตอนนี้เขาเลยได้แต่เล่ารายละเอียดเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยนะคะที่ถูกบุกมาบ้านคือคุณวลีเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนั้นกำลังเจียวกระเทียมก็เห็นสุภาเดินมากับผัวแล้วก็ตะโกนถามว่าเอ้าว่าไง คำนี้เลยค่ะตัวเองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันนะเรื่องที่มีปัญหาเดี๋ยวคุยกันเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรแต่ทางสุภากับผัวเขาไม่หยุดมารุมด่าเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเสียเสียหายหายตัวเองก็เลยโทรตามลูกชายให้มาช่วยก็ถูกทางด้านฝ่ายผัวของคู่กรณีเนี่ยนะคะมารุมทำร้ายแล้วก็เตะลูกชายตามในคลิปเลยตัวเองก็เลยรีบวิ่งไปหยิบไม้กวาดมาถือเพื่อป้องกันตัว ตอนนี้ยังไม่ยอมรับนะคะว่าไป
อืม
ติดหนี้เรื่องหวยเขาหรือเปล่าอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวรอแล้วกันเพราะว่ามันเป็นคดีความแล้วคุณผู้ชมเบื้องต้นทางคุณวลีผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่สภ.บางบัวทองแล้วก็สภ.บางใหญ่เนื่องจากว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ร้านมันคาบเกี่ยวสองพื้นที่นะคะ
ครับ